จากรถสดๆ เป็นไง
ดีครับครับผม
คนละเรื่องไหม
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
ตอนแรกมาเครื่องมีอาการสั่น
ครับ สั่นใช่ครับสั่น
หาย
หายครับ
ถ้อยเสียดังหนวกหูมากออกตัวดังบูบูบูเสียงท่อนี่แรงไม่มี
ใช่ครับ ใช่ครับแต่แรงไม่มี
อันนี้หาย
<laughs> แรงไม่มีหาย
ออก นี่มาดูนิสสันมาร์ชก่อนรีแฟลชนะครับ แต่นี่ทำหัวฉีดละ โอเค โอเค อันนี้กระแทกคันเร่งนะครับ โอเค อันนี้คือก่อนทำ โอเค อันนี้ล้างหัวฉีดเครื่องก็จะเดินนิ่งขึ้น ตอนแรกมาสั่นมาก โอเคนะครับ ตัวนิสสันมาร์ชหลังทำนะครับ ตอนแรกนึกว่าเป็นโปรแกรม standard ออกเขาจูนมาแล้ว อันนี้มาให้จูนแก้ โอเค อันนี้หลังแก้ไข map แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูคอมเมนต์ของเจ้าของรถกัน
คนละเรื่องเลยพี่
คนละเรื่องไหม
คนละเรื่องครับ
เพราะผมถอดกรงไก่ไว้แล้วนะ
คนละเรื่องเลยพี่
ลองจับพวงมาลัยที่สั่นหายไหม
ขอหายเลยครับ
ไม่เขย่าเหมือนตอนมา
ไม่ครับ
ไม่เขย่าเหมือนบอกที่บอกไฟหน้าจะหลุดแล้วนะ
ใช่
แต่คันเร่งเบากว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์
ครึ่งครึ่งเลย
เดี๋ยวไปลองวิ่งกันดูนะ
แต่แล้วมาเลย ใช่ครับพี่
เดี๋ยวไปดูว่าเกียร์เป็นยังไง เดี๋ยวไปทดสอบกันครับ กดออกตัวดู
โอ้ดีเลยพี่
งั้นออกข้างนอกได้แล้ว
ครับผม
กดทีเดียวก็รู้เรื่องกันนะ
ครับใช่ครับ
ของเก่าเหยียบไปเหงามากเลย
โอ้ครับ
โอเค เดี๋ยวทดสอบกัน
ได้ครับ โอ้โหผิดกันเลยพี่ ผิดเลยครับผิดเลยผิดเลย ครับ
ลองกดอันนี้ลองกดออกได้ละมันไม่ต้องไม่รอรอบแล้ว
สัมผัสเลย ครับ
เพราะก่อนจะรถจะชนตูดเอาอ่ะ
<laughs>
กดหนีไม่ออก
ครับ โอ้ผิดกันเลยพี่
ชิดขวายูเทิร์นเลยครับ กดลึกๆเลยก็ได้ครับ ลองดู
อุ้ยผิดกันเลยครับพี่
ความเร็ว ไม่ได้มโนนะ
ใช่ครับผิดกันเลยครับผิดกันเลย ครับ
ไม่เห็นต้องไล่ข้างเลย ชิดขวายูเทิร์น โอเค เดี๋ยวยูเทิร์นแล้วมาลองดูอีกทีนึง
ครับ
ลองดู
โอ้แตะมาเลยพี่ ออกมาเลยครับ
แล้วถ้อยเสียมันจะหนวกหูน้อยลงนะของเก่ามันจะวูบูวูวูเพราะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอ้ velocity ความเร็วลมมันไม่เต็มท่อ
ครับผม
อันนี้ไม่เป็นละ
ใช่ครับ เสียงคนละอย่างเลย
ลองตรงไปเลยครับลอง kick down ดูเป็นไงเหยียบจมจะคลิกแค่2เกียร์เหยียบขึ้นคลิกแค่1เกียร์
ครับ โอ้โหมาเลยพี่ ไม่มีอ่ะไม่มีอย่างนี้เลยครับตอนแรกไม่มีมาอย่างนี้เลย
นี่มาจากสุพรรณเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์
โอ้พี่คนละเรื่องเลยพี่ มันคนละคันเลยครับ
ชิดขวาลองดูตีไฟแล้วลองออกดูแล้วมันเป็นไงรอรอบเหมือนเมื่อก่อนไหม
คิดว่า มาเลยครับ มาเลยครับ แป๊บเดียว ร้อยแล้ว แป๊บเดียวจริงๆครับ
ดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์ประมาณ
คนละเรื่อง พี่เหมือน
20 30 40
โอ้เยอะเลยพี่50เลยมั้งครับเนี่ย คนละเรื่องเลยครับ
คันเร่งไฟฟ้าไม่ก็ต้องซื้อเกียร์เกิร์หาย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
air flow ไสยศาสตร์ไม่ต้องใช้เนาะแผ่นอลูมิเนียมก็ถอดออกนะ
ครับ
โอเคบอกแล้วเดิมๆดีสุดอ่ะเดี๋ยวยูเทิร์นอีกทีได้ไปลองเส้นตัดใหม่กันครับขี่ใช้งานสบายๆพันกว่ารอบก็สบายแล้ว
ครับ ครับ
ก็ไม่คลิกนะ
ใช่ครับ รถเบาไปเลยครับ คนละเรื่องเลย
เนี่ยวิ่งเป็นร้อยรถเสียพันกว่ารอบ
ใช่ครับ
ให้ดูก่อนเนี่ยครับว่ามันโนมันชิดซ้ายครับ อย่างแรก
ครับ
เนี่ยเมื่อก่อนเข้าอย่างนี้ไม่ได้
<laughs>
เมื่อก่อนเหยียบไปเหงา
ใช่ครับพี่ใช่ใช่
โอเคเรียบร้อย จากรถสดๆเป็นไง
ดีครับครับผม
คนละเรื่องไหม
คนละเรื่องครับคนละเรื่อง
ตอนแรกมาเครื่องมีอาการสั่น
ครับ สั่นใช่ครับสั่น
หาย
หายครับ
ถ้อยเสียดังหนวกหูมากออกตัวดังบูบูบูเสียงท่อนี่แรงไม่มีอันนี้หาย
ใช่ครับ ใช่ครับแต่แรงไม่มี <laughs> แรงไม่มีหายครับหาย
ออกตัวก็ไม่รอรอบแล้วเนาะ
ไม่รอแล้วครับไม่รอแล้วครับ
เกียร์เปลี่ยนรู้สึกไหม
โอ้คนละเรื่องเลยครับ
คนละเรื่องนะ
ครับผมครับ smooth ขึ้นครับ smooth ครับ
happy มาจากสุพรรณ
happy ครับ ครับคุ้มครับคุ้มคุ้มคุ้มครับครับผม
ขอแนะนำมาได้นะ โอเคดีกว่าเดิมสักกี่เปอร์เซ็นต์นะ
ครับ โอ้โหพี่คนละเรื่อง <laughs> ครับต้องมี40-50อะครับคนละเรื่องเลยครับ
โอเคได้เดี๋ยวอีกคันอาทิตย์หน้าแล้วกันนะขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ขอบคุณครับ
ครับ